การวิพากษ์วิจารณ์ของสหรัฐอเมริกาเป็นการแทรกแซงกิจการภายในไม่เป็นการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยแต่อย่างไรก็ตามไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆได้ และสหรัฐอเมริกาไม่สามารถที่จะใช้สิทธินอกอาณาเขตเข้ามาแทรกแซงกิจการภายใน ฝ่ายยุติธรรมของไทยต้องทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มรูปแบบเพราะเป็นกฎหมายของประเทศไทยเป็นสิทธิอาณาเขตของประเทศไทยและเป็นกติกาที่ระบุในรัฐธรรมนูญของประเทศไทยนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศแน่นอนฮะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่บอกว่ากังวล นะครับที่มีการใช้มาตราหนึ่งสองจะมีการเอาผิด กับว่าที่นายกรัฐมนตรี เริ่มต้นเอาเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะก็ปรากฏว่าต้องแค้นต้องชำระฮะปูตินก็เดือดสะพานไครเมียโดนถล่มเป็นครั้งที่สองนะครับกล้าวงานนี้มีการเอาคืนแน่นอน ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียประกาศจะแก้แค้นหลังยูเครนทำการโจมตีสะพานแห่งหนึ่งที่เชื่อมรัสเซียกับแคว้นไครเมีย ซึ่งมอสโกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนส่งผลทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตสองรายแล้วก็มีเด็กได้รับบาดเจ็บด้วยในขณะที่ซอเดือดอีกจุดหนึ่งนะฮะสหรัฐอเมริกาเปิดศึกหลายด้านเสริมเรือรบฝูงบินสกัดอิหร่านในตะวันออกกลาง สหรัฐอเมริกาส่งกำลังเสริมนะฮะเรือพิฆาตเช่นเดียวกับฝูงบิน เอฟ สามสิบห้า และ เอฟ สิบหก เข้าไปทางตะวันออกกลาง เพื่อป้องปรามอิหร่านจากการยึดเรือต่างๆจากอ่าวนะครับ จากการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาหรือเพนทากอนฮะซึ่งการเคลื่อนไหว มีขึ้นหลังจากที่กองทัพอิหร่านพยายามยึดเรือพาณิชย์สองลำในช่องแคบฮอร์มุซ อ่าวโอมานนะครับโดยหนึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมีการยิงใส่เรือพาณิชย์ด้วยนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาเปิดศึกทุกด้านเลยตอนนี้ นะครับต้องไอ้ฮะโจรแสบขโมยเงินตู้บริจาควัด อ้างพระพุทธรูปทำมือโอเค อนุญาตแล้ว แม้เป็นสถานที่สำหรับแสวงบุญแต่ก็ไม่อาจหยุดคนร้ายขโมยเงินหรือทำบาปโดยเฉพาะพยายาม ความพยายามนะฮะที่ยามคนหนึ่งนะเหล่านั้นเข้าไป ถึงตาจนและเมื่อเร็วนี้ในจีนนะครับชายคนหนึ่งถูกจับได้ว่าขโมยเงินจากตู้บริจาคของวัด แม้เจ้าตัวอ้างว่าแค่ยืมเงิน และได้รับอนุญาตจากพระพุทธรูปที่ทำมือโอเคเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่ คิมโยจองฮะ น้องสาวของคิมจองอึนก็เตือนสหรัฐอเมริกาอย่าทำอะไรโง่ๆให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับชี้ปลดอาวุธเกาหลีเหนือแค่ฝันกลางวัน คิมโจยองน้องสาวของ ผู้นำเกาหลีเหนือนะครับออกมาเตือนสหรัฐอเมริกาให้หลีกเลี่ยงการกระทำโง่ๆที่จะทำให้ความมั่นคงของประเทศตกอยู่ในความเสี่ยงและพร้อมปฏิเสธข้อเสนอการเจรจา ที่ฝ่ายโสมแดงมองว่าเป็นแค่แผนลวงเท่านั้น นะครับในขณะที่จอห์น แครีนะครับชวนจีนจับมือแก้ปัญหาโลกร้อนชี้เป็นโอกาสปรับจูนความสัมพันธ์ จอห์นแครีผู้แทนพิเศษ กิจการสภาพภูมิอากาศของสหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้วอชิงตันและปักกิ่งใช้ความร่วมมือในด้าน สภาวะอากาศเป็นช่องทางในการจูนความสัมพันธ์ ร่วมกัน เป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหาโลกร้อนนะครับการเยือนจีนสามวันของแครีปีวัตถุประสงค์เพื่อรื้อฟื้น และเจรจาสภาพอากาศระหว่างจีนสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นสองชาติ ผู้ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกรายใหญ่ที่สุดท่ามกลางสภาวะอากาศที่รุนแรงสุดขั้ว ที่กำลังเกิดขึ้นในหลายภูมิภาคทั่วโลกรวมถึงปรากฏการณ์โดมร้อนความร้อนนะครับ ในภาคตะวันตกของสหรัฐอเมริกาซึ่งทำให้อุณหภูมิบริเวณหุบเขาแห่งความตายในรัฐแคลิฟอร์เนียพุ่งแต่ ห้าสิบสาม องศาเซลเซียสเหตุการณ์นี้เกิดจากสหรัฐอเมริกาไปบีบจีนแล้วก็จีนไม่เล่นด้วย นะครับและส่งทูตไปเจรจาถึงสองรอบในขณะที่สีจิ้นผิงฮะก็ต้อนรับ ตูเตอร์เต้นะครับเยือนปักกิ่งวอนช่วยสานความสัมพันธ์ความร่วมมือระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์นะครับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเปิดเรือนรับรองเตี่ยวเอี้ยวไถนะครับต้อนรับ โรดริโกโรดิโกดูเตอร์เต้นะครับอดีตผู้นำของฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นการเดินทางมาเยือนปักกิ่ง พร้อมเรียกร้องขอให้รับการสนับสนุนความร่วมมือระหว่างสองชาติต่อไปสายสัมพันธ์ระหว่างปักกิ่งกับมะนิลา เริ่มมีแนวโน้มตึงเครียดจากนโยบายของประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ที่เอียงข้างไปยังสหรัฐอเมริกามากขึ้นมาโกสชนะศึกเลือกตั้งและก้าวขึ้นสู่ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งทำให้นโยบายหลายอย่าง ของ แดนตากาล็อกพลิกผันไปจากยุคของตูเตเต้ซึ่งมีจุดยืนโปรจีนมากกว่า นะครับในขณะที่ ยู เอ็น มีการทวิตนะครับทหารของสหรัฐอเมริกาโดนเกาหลีเหนือจับ และ หลังข้ามแดนผิดกฎหมายเข้าไปยังเส้นแบ่งพรมแดนหมู่บ้านปันจองมุน สำนักข่าวเอเจนซี่กับรอยเตอร์รายงานว่านักท่องเที่ยวอเมริกันที่มีการ เปิดเผยชื่อ Travel Kings นะครับตามรายงานของสื่อเกาหลีถูกเปียงยางจับนะครับหลังจากข้ามแดนผิดกฎหมายในหมู่บ้านปันจอมมุน เข้าไปในเขตเกาหลีเหนือระหว่างการท่องเที่ยว ตามรายงานพบบุคคลดังกล่าวเป็นทหารสหรัฐอเมริกาแต่ยังไม่มีปฏิกิริยาออกมาจากทั้งทางทำเนียบขาว แล้วก็ทางฝั่งของเพนตากอนนะครับในขณะที่ไต้หวันขอซื้อระบบ ขีปนาวุธนะครับ นาแซมส์นะครับจากสหรัฐอเมริกาหลังพบว่าใช้ได้ดีในยูเครน ไต้หวันแสดงความจำนงขอซื้อระบบป้องกันทางอากาศ National Advance นะครับ ซึ่งเป็นระเบิดที่ชื่อว่า นาแซมส์นะครับของสหรัฐอเมริกาเพื่อยกระดับศักยภาพการป้องกันทางอากาศหลังจากที่ได้เห็นศักยภาพของอาวุธชนิดนี้ในสมรภูมิของยูเครน นะครับทั่วโลกอ่วม สุดขั้วปรากฏว่าอิตาลีเจอ heat wave นะครับหนักถึง สี่สิบสอง องศานะครับฟาเรนไฮต์กรีซเกิดไฟไหม้โหมนะครับฟีนิกซ์ของสหรัฐอเมริกาทุบสถิติร้อนที่สุดในรอบ สิบเก้า วันสุดเศร้าสาวไทยเสียชีวิตในน้ำท่วมเกาหลีใต้ ตอนนี้เสียชีวิตพุ่งถึง สี่สิบเอ็ด รายจีนสั่งอพยพกว่า สองแสน คนฮะ พายุ ไต้ฝุ่น ตาลิม สำนักข่าว เอ พี กับเอเจนซี่รายงานว่าปรากฏการณ์กลายเป็นกรณีเดือนกรกฎานะครับกลายเป็นเดือนฮารุโหดทางอากาศทั่วโลกไปแล้วยุโรปเจอไฟป่าและคลื่นความร้อนไม่ต่างจากอเมริกาเหนือทั้งสหรัฐอเมริกาและแคนาดาส่วนเอเชียรุนแรงไม่แพ้กันล่าสุดพบสาวไทยวัย สามสิบสาม ปีเสียชีวิตในเหตุน้ำท่วมในเกาหลีใต้ ขณะที่ยอดเสียชีวิตทั้งหมดพุ่ง สี่สิบเอ็ด คนด้านจีนสั่งอพยพไม่ต่ำกว่า สองแสนสามหมื่น คน รับพายุไต้ฝุ่นตาลิมนะฮะซึ่งพัดเข้ามา เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยตรงฮะมาตามนัดสหรัฐอเมริกาก็กังวลนะฮะระบบ กฎหมายไทยหลังพิธานะฮะและก้าวไกลส่อโดนเชือด สหรัฐอเมริกามีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในระบบกฎหมายของไทย จากความเห็นของแมทธิว มิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาหลังมีคำร้องสองคดีแยกกันเล่นงานเอาผิดพรรคก้าวไกลที่คว้าเก้าอี้ได้มากที่สุดในศึกเลือกตั้งเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารัฐสภาไทยกำลังเตรียมการลงมติรอบสองนะครับว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและก็หัวก้าวหน้า จะได้ก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ในการโหวตรอบแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วความพยายามของพิธาก็ดึงทหารออกจากการเมืองกดดักถอนโคนธุรกิจ ผูกขาดเช่นเดียวกับการเปลี่ยนแปลงอื่นๆถูกตีตกโดยวุฒิสภานะครับตั้งแต่กองทัพจากนั้นตั้งแต่การรัฐประหารปี สองพันสิบเก้า สิบสี่ ที่ผ่านมาสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญของไทย รับคำร้องวินิจฉัยพิธาและพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับแผนแก้กฎหมายห้ามหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะครับนอกจากนี้ คณะกรรมการเลือกตั้งยังยื่นคำร้องต่อศาล ในกรณีเดียวกันพิจารณาคุณสมบัติของพิธาเกี่ยวกับการถือครองหุ้นในบริษัทสื่อมวลชนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายเลือกตั้งทั้งสองคดีก่อความกังวลว่าศาลอาจชี้ว่าพิธาขาดคุณสมบัติหรือดำรงตำแหน่งยุบพรรคก้าวไกลเช่นเดียวกับครั้งที่พรรคอนาคตใหม่โดนเมื่อปี สองพันยี่สิบ เมื่อถามความเห็นเกี่ยวกับความเป็นไปได้เหล่านี้นาย มิลเลอร์บอกว่านะฮะผมไม่ขอคาดเดาว่าจะมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เน้นย้ำว่าสถานการณ์เมื่อเร็วนี้มีความกังวลพูดแค่นี้เอง ในเชิงปรากฏการณ์สิ่งที่น่าสนใจขณะนี้คงหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกากำลังเปิดเกมไปยังตะวันออกกลางไปจุ้นในประเทศอื่นนะครับโดยเฉพาะ เอาเครื่องบินไปสกัด เครื่องบินของอิหร่านไปแทรกแซงกิจการภายในของอิหร่านนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นสหรัฐอเมริกายังพยายามให้การสนับสนุนไต้หวันซึ่งไต้หวันก็ยืนยันจะสนับสนุนซื้ออาวุธ จากทางสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อทำการกดดันจีนในขณะที่นะฮะ ทหารของสหรัฐอเมริกาเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในในเกาหลีเหนือถูกจับเรื่องนี้คงจะเป็นประเด็นใหญ่ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็พยายามจะเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของจีน นะครับจนจีนเกิดความไม่พอใจส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเข้าไปทำการเจรจาคราวนี้ก็มีการส่ง จอห์นแครีอ้างเรื่องสภาวะอากาศเข้าไปง้อเข้าไป ให้จีนยอมนะครับหลังจากสหรัฐอเมริกาเล่นงานใช้สงครามทางการค้ากับจีนกีดกันทางการค้ากับจีนจนจีน เลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐทำให้สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับสิ่งที่สหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะโฆษกสหรัฐอเมริกาพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น และเขาก็ค่อนข้างจะ มีการวิเคราะห์ว่ากังวลนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับและมีแนวโน้มว่าพิธาจะโดนเหมือนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจคือถูกพักการทำงาน นะซึ่งเขาก็ใช้คำพูดสั้นๆบอกกังวลแต่ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเพราะอะไรทราบไหมฮะเพราะกฎหมายแต่ละประเทศมันแตกต่างกันนะครับโดยมันมีหลักที่สำคัญคือพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนา นะครับเรื่องทั้งหมดเคยเกิดขึ้นมาแล้วในปี สองพันยี่สิบ ที่ธนาธรเคยโดนแบบนี้มาแล้วแล้วไม่ต้องแปลกใจ นะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญจะคุ้มครองชั่วคราวให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นพ้นจากการเป็น สสนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะมีความเป็นไปได้สูง การวิพากษ์วิจารณ์ของสหรัฐอเมริกาเป็นการแทรกแซงกิจการภายในไม่เป็นการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยแต่อย่างไรก็ตามไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆได้ และสหรัฐอเมริกาไม่สามารถที่จะใช้สิทธินอกอาณาเขตเข้ามาแทรกแซงกิจการภายใน ฝ่ายยุติธรรมของไทยต้องทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มรูปแบบเพราะเป็นกฎหมายของประเทศไทยเป็นสิทธิอาณาเขตของประเทศไทยและเป็นกติกาที่ระบุในรัฐธรรมนูญของประเทศไทยนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป